สวัสดีครับ เคยรู้สึกกันไหมครับ ว่าชีวิตเราเนี่ยมันเหมือนกับการวิ่ง วิ่งแข่งแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลย วิ่งไปเรื่อยๆ จนเหนื่อยจนแทบจะหมดแรง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ ว่าไอ้ความรู้สึกที่ว่าต้องแข่งอยู่ตลอดเวลา มันมาจากไหนกันแน่ แล้วเราจะหาทางก้าวลงจากลู่วิ่งนี้ เพื่อจะได้หยุดพักจริง ๆ ได้ยังไง มันเป็นความรู้สึกแบบนี้เลยใช่ไหมครับ เหมือนเรากำลังวิ่งอยู่ในสนามแข่งที่มองไม่เห็นเส้นชัยสักที ต้องคอยเร่งฝีเท้าอยู่ตลอด เพราะกลัว กลัวว่าจะตามใครไม่ทัน โห มันเป็นความเหนื่อยที่มันซ่อนอยู่ลึกๆข้างใน แล้วก็คอยกัดกินพลังใจของเราไปทีละนิด ทีละนิด ความรู้สึกแบบนี้เนี่ย ในทางจิตวิทยาเขามีชื่อเรียกนะคะว่า competitiveness หรือสภาวะการแข่งขัน มันก็คือแรงผลักดันข้างในที่มันคอยบอกเราอยู่ตลอดเวลาว่า ต้องชนะนะ ห้ามแพ้เด็ดขาด แล้วไอ้ความคิดนี่แหละครับ ที่ทำให้เราไม่เคยได้หยุดพักอย่างแท้จริงเลย ทีนี้คำถามก็คือ แล้วอะไรล่ะ ที่มันสร้างสนามแข่งที่มองไม่เห็นนี้ขึ้นมาในใจของเรา เอาล่ะครับ เราลองมาขุดให้ลึกลงไปถึงรากของความรู้สึกนี้กันดีกว่า จริงๆ แล้วต้นตอของเรื่องนี้ มักจะย้อนกลับไปไกลกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ มันมักจะเริ่มตั้งแต่ตอนที่เรายังเป็นเด็ก เป็นช่วงเวลาที่คุณค่าของเราเนี่ยถูกเอาไปผูกติดอยู่กับการต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่ตลอดเวลา ว่ากันว่ารากเหง้าของมันเนี่ยมักจะเติบโตมาจาก 3 อย่างหลักๆ เลยครับ อย่างแรกเลยนะ คือความรักแบบมีเงื่อนไข อารมณ์ประมาณว่าจะได้รับความรักก็ต่อเมื่อเราทำได้ดี เราเป็นผู้ชนะเท่านั้น อย่างที่ 2 คือคุณค่าที่ขึ้นอยู่กับผลงาน ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองจะมีค่า ก็ต่อเมื่อมีผลงานที่มันโดดเด่นมากๆ และสุดท้ายอันนี้เจอบ่อยเลย คือการเปรียบเทียบที่ทำให้เราถูกเอาไปชั่งน้ำหนักกับคนอื่นอยู่เสมอ จนมองทุกคนรอบตัวเป็นคู่แข่งไปหมดเลย โดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ และประสบการณ์ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันก็ได้สร้างความเชื่อหลักที่ค่อนข้างจะบิดเบี้ยวขึ้นมาในใจเราครับ นั่นก็คือความเชื่อที่ว่า คุณค่าของฉันจะถูกพิสูจน์ได้ ก็ต่อเมื่อเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และต้องเป็นผู้ชนะเท่านั้น ความเชื่อนี้แหละครับ เป็นเหมือนเชื้อเพลิงชั้นดีเลย ที่ทำให้เราต้องวิ่งต่อไปในสนามแข่งที่มันไม่เคยสิ้นสุด ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ พอความรู้สึกอยากจะแข่งขันนี้มันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ได้อยู่แค่ในใจเราแล้วนะครับ แต่มันเริ่มบิดเบือนมุมมองที่เรามีต่อทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเราไปเลย การบิดเบือนที่ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นใน 3 ด้านหลักๆ เลยครับ เริ่มจากมุมมองต่อตัวเอง ที่ทำให้เรารู้สึกว่า ฉันจะมีค่าก็ต่อเมื่อฉันชนะ ตามมาด้วยมุมมองต่อสภาพแวดล้อม ที่เปลี่ยนให้โลกทั้งใบกลายเป็นสนามรบ และที่น่ากังวลมากๆ เลยก็คือ มุมมองต่อพระเจ้า ที่อาจจะทำให้เราเชื่อไปผิดๆว่า พระเจ้าจะรักแต่คนประสบความสำเร็จเท่านั้น และแน่นอนครับ ความบิดเบือนนี้มันไม่ได้ส่งผลกระทบแค่กับตัวเราคนเดียว แต่มันกำลังทำลายความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบข้าง แบบลงลึกถึงรากเลย ผลกระทบที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องความสัมพันธ์นี่แหละครับ มันทำให้เราร่วมมือกับใครแบบจริงใจได้ยากขึ้น รู้สึกอิจฉาเวลาเห็นคนอื่นทำได้ดีกว่า แล้วก็เริ่มสร้างกำแพง ไม่ค่อยไว้ใจใคร เพราะในใจเราลึกๆแล้ว เรามองว่าทุกคนคือภัยคุกคาม คือคู่แข่ง สุดท้าย ความสัมพันธ์ที่สร้างขึ้นบนพื้นฐานของการแข่งขันแบบนี้ มันจึงเป็นแค่ความสัมพันธ์แบบลำดับชั้น ที่มันไม่มั่นคงเลย พร้อมจะพังได้ตลอดเวลา มันไม่ใช่มิตรภาพที่แท้จริง คำถามสำคัญก็คือ แล้วท่ามกลางความร้อนแรงของการแข่งขันที่โหมกระหน่ำอยู่เนี่ย มันมีความจริงอะไรที่สำคัญมากๆ ที่เรามักจะหลงลืมไปบ้าง เอาละครับ ในส่วนถัดไปนี้เราจะมาพูดถึงความจริงที่จะกลายมาเป็นรากฐานที่สำคัญมากๆ ที่จะทำให้เราได้หยุดพักอย่างแท้จริงครับ ตรงนี้คือหัวใจสำคัญของเรื่องเลยครับ คือตรรกะของโลกแห่งการแข่งขันเนี่ย มันบอกเราว่าคุณค่าของเราต้องไขว่คว้ามาจากการเอาชนะเท่านั้น แต่มันมีความจริงอีกด้านหนึ่งครับ ที่บอกว่าคุณค่าของเราเป็นของขวัญที่ได้รับมา โดยไม่มีเงื่อนไขใด ๆ ทั้งสิ้น ความจริงที่เรามักจะลืมไป มีอยู่ 3 อย่างด้วยกันครับ 1 เลย คือพระคุณที่ไม่มีเงื่อนไข ความรักของพระเจ้าไม่ใช่รางวัลสำหรับผู้ชนะนะครับ 2. คือคุณค่าที่มีมาแต่กำเนิด เรามีค่าในฐานะตัวตนของเรา ไม่ใช่จากสิ่งที่เราทำสำเร็จ และ 3. คือสันติสุขที่แท้จริง ซึ่งจะหาเจอได้ก็ต่อเมื่อเรากล้าที่จะก้าวออกจากวงจรของการเปรียบเทียบที่ไม่มีวันจบสิ้นนี้เท่านั้น พอเราเริ่มเข้าใจความจริงข้อนี้แล้วนะครับ มันจะนำเราไปสู่เส้นทางสายใหม่เลย เป็นเส้นทางที่เปลี่ยนจากการแข่งขัน ไปสู่การเป็นชุมชน บางทีอะไอ้ความรู้สึกอยากแข่งขันที่มันคอยผลักดันเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ย อาจจะไม่ใช่ศัตรูของเราก็ได้นะครับ แต่มันอาจจะเป็นสัญญาณเตือน เป็นเหมือนเสียงกระซิบที่กำลังบอกให้เราหยุด หยุดวิ่งในสนามของคนอื่นสักที แล้วหันกลับมาค้นหาเส้นทางที่เป็นของเราเองจริง ๆ มีหลักคำสอนหนึ่งที่ชี้ทางสว่างในเรื่องนี้เอาไว้ได้น่าสนใจมากๆเลยครับ ใจความสำคัญก็คือ อย่าทำอะไรด้วยการชิงดีชิงเด่น หรือแค่เพราะอยากจะอวดดี แต่จงถ่อมใจแล้วก็ให้เกียรติคนอื่นมากกว่าตัวเอง พูดง่ายๆก็คือ เปลี่ยนโฟกัส จากการมองหาแต่ประโยชน์ของตัวเอง มาเป็นการมองเห็นประโยชน์ของคนอื่นและส่วนรวม หัวใจสำคัญของแนวคิดนี้ก็คือ การเปลี่ยนมุมมองของเราไปเลยครับ จากเดิมที่มองคนอื่นเป็นคู่แข่งที่เราต้องเอาชนะให้ได้ ให้กลายมาเป็นเพื่อนร่วมทางที่คอยช่วยเหลือ คอยเสริมสร้างซึ่งกันและกัน แล้วบนเส้นทางนี้เองครับ ที่เราจะได้เจอกับความชื่นชมยินดีที่มันเปี่ยมล้น จากการได้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชน ซึ่งมันแตกต่างโดยสิ้นเชิง กับความพึงพอใจที่มันว่างเปล่า และอยู่กับเราแค่ชั่วครั้งชั่วคราว จากการเอาชนะ สุดท้ายนี้คำถามที่สำคัญที่สุดจึงย้อนกลับมาที่ตัวเราแต่ละคนครับ ว่าจะเลือกใช้ชีวิตในบทบาทไหน ระหว่างการเป็นเพื่อนร่วมทาง หรือการเป็นคู่แข่งคำตอบนี้มีเพียงเราเท่านั้นที่รู้ครับ